ไม่ว่ากันไปไหนเนี่ย มันมีตำแหน่งหยังได้บอกเลย ไม่เห็นใจ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย เมื่อนี้มาเอาบุญบ้านเฮา94บ้านเฮาพาโชคเด้อค่ะ ยายอ้อยพารวยเพิ่นสิพาทั่วส้มบุญบ้านเพิ่น วัดศรีมงคล วัดศรีไชยวานบ่
วัดป่ามงคลศรี
อ๋อวัดป่ามงคลศรีไชยวานวัดป่ามงคลศรีไชยวานเพิ่นเอาบุญฉลองอุโบสถเนาะ แม่นบ่แม่อ้อย
จ้า
เพิ่นเอาบุญฉลองอุโบสถเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นประดับประดา ทางเขา ตั้งแต่ทางเขาพุ่นเด้อค่ะย่างไปจนฮอดวัด อ้อยเย็นใช่บ้านเพิ่นภูมิใจนำเสนอเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เพิ่นเกตดีค่ะพี่น้องป้าดขี้โถขี้โถ เพิ่นเฮ็ดดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
สวยงามมากเลย สวยค่ะสวย
<laughs> วัดมงคลศรีไชยวานยินดีต้อนรับว่าจัน ยายหน่อยสิพาไปทำบุญ คลิปนี้คลิปเอาบุญเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเวียนหัวบ่อย่าฝ่าเวียนหัวกล่องยายหน่อยเด้อ คลิปนี้คลิปเอาบุญ เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ งาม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  นี่ล่ะแม่อ้อยอยากให้มาเห็นหลาย บ้านข่อยเฮ็ดดีเฮ็ดงามเด้ ดูค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอาเองหมดเลยเด้นี่ทางวัดเพิ่นเฮ็ด กญาติที่ทำเพิ่นน่ะล่ะมาเฮ็ดน่ะ งานบุญเด้อค่ะคลิปนี้พี่น้องงานบุญ วัดมงคลศรีไชยวานยินดีต้อนรับ เชิญพี่น้องญาติธรรมมาเอาบุญเด้อมื้ออื่นปู่นาคสิมาทำพิธี บวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่เด้อค่ะพี่น้อง
น้อย
จ้า
เอ้ยขอบุญขอเบิกบุญเด้อวางสิส่งบุญ
จ้า
ขอเบิกบุญเด้อจ้าวาง
อ๋อค่ะ
เบิกบุญไปให้พี่น้องทั้งประเทศนอกเบิ่ง
อ๋อค่ะ
นี่ดอกดาวเรืองก็ได้
อีเด้อค่ะซื้อวัดเพิ่น
ไม่น้อยผ้าหลุด
แม่อ้อยเพิ่นว่าขอเบิกบุญได้เด้อ นะคะเพิ่นสิบวงสรวงมื้ออื่น เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะป้าดบายสีเพิ่นงามงามพี่น้อง เด้อค่ะบายสีเพิ่นงามงามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเตรียมไว้มื้ออื่นเพิ่นสิมีพิธีบวงสรวงเด้อค่ะพี่น้อง บายสีสวยงามมาก โอ้นี่ได้แม่ครูและแห่งอยากได้นี่เพิ่นสิพาสวด
งามบ่
จ้ะ
นั่นแหละอย่าว่ามืออื่นหน่อยๆ
หันดอกสวยๆออกมาหันอีกดอกเหี่ยวๆไว้ข้างในแม่อ้อยนั่นแหละนั่นแหละสวยสวย
นั่นน่ะเด็ก พอแล้วเอาใช้จังสันเออจังสัน คุณแม่พี่นาง
ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละได้แล้วได้แล้วสวยแล้ว
เออโอเค ได้เด้อ อันนั้นเป็นหรือว่าไง
เด้อค่ะเพิ่นฉลองอุโบสถ มื้ออื่นเพิ่นก็สิทำพิธีสวด เอารถมอเตอร์ไซค์แค่นี้คือคันอยู่เฮือนแท้ คือกันเลย มาเอาบุญคลิปนี้มาเอาบุญเด้อค่ะพี่น้อง วัดมงคลศรีไชยวาน มีงานบุญฉลองอุโบสถเด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะ ป่าเข้าไปเบิง ค่ะ เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิเป็นบุญเบิ่งเด้อค่ะ ตาสะอ่อนเนาะค่ะ บุญใหญ่เลยเด้อค่ะนี่
เขาเจ้าใหญ่โตไปทางใดก็มาเบิ่งกัน
ประดับประดาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เขตวิสุงคามสีมา อันนี้ป้ายทางไปห้องน้ำ นี่นะคะโบสถ์ นี่เด้อค่ะโบสถ์ที่เพิ่นสิฉลอง อันนี้เพิ่นเอิ้นลานถ้ำเด้อค่ะพี่น้อง ลานถ้ำเพิ่นก็สิสวดมื้ออื่น มื้ออื่นเด้อค่ะ ปู่นาคก็สิมาทำพิธีบวงสรวง บวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานถ้ำเพิ่นก็สิสวดจนสอดแจ้ง เนาะ เพิ่นมาท่านได้ให้บูชาผ้าไตรแม่นบ่ เพิ่นเริ่มมื้ออื่นแม่นบ่ โอ้มื้ออื่นเด้อค่ะผู้ใดอยากทำบุญบูชาถวายผ้าไตร เชิญเด้อจ้ะค่ะ ค่ะโบสถ์เพิ่นงามงามค่ะ เด้อค่ะเพิ่นมีบุญฉลองอุโบสถเด้อค่ะพี่น้อง
ก็ว่านั่นแน่
ขออนุญาตบอกบุญเด้อจ้ะค่ะ
แป๊บเดียวขอเวลาแค่30 นาที
เด้อค่ะพุ่นนะ อุโบสถเพิ่นงามหลายค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเด้อเพิ่นสิให้เฮาบูชา ถวายผ้าไตรบูชาผ้าไตรเด้อค่ะ เราแลงกลางคืนมันก็สิสวดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกนิมิตน้อยๆนะคะท่านใดอยากทำบุญ ยายน้อยก็สิทำอยู่เด้อค่ะ ถวายผ้าไตรถวายพระพุทธรูปเนาะค่ะพี่น้อง
ใส่อะไรก่อน
ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องงามงามเนาะค่ะ
กลับไปกลับไป
ค่ะ มื้ออื่นเพิ่นจังสิเปิดให้บูชาผ้าไตรเนาะค่ะ บูชาผ้าไตรถวายลูกนิมิตถวายพระพุทธรูป เพิ่นก็สิมีตัดลูกนิมิตเนาะค่ะ ตัดลูกนิมิตคลิปนี้จะเป็นคลิปทำบุญเด้อค่ะวัดศรีมงคลชัยวาน เพิ่นฉลองอุโบสถฝังลูกนิมิตเด้อค่ะพี่น้อง ท่านใดอยากมาทำบุญ ก็เชิญเด้อค่ะเพิ่นเป็นบุญมืออื่น มือนี้เพิ่นเตรียมงาน เชิญเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ทำบุญบูชาถวายผ้าไตรถวายพระพุทธรูปถวาย ลูกนิมิตนะเพิ่นสิตัดหวาย เพิ่นสิตัดหวายมืออื่นเอ้ยตัดวันที่12ว่าค่ะหวายนี่ ค่ะฟังลูกนิมิตค่ะ ค่ะพี่น้อง มืออื่นเป็นบุญใหญ่ของทางวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กำลังเตรียมงาน ผู้ใดอยากทำบุญก็ขอเชิญเด้อค่ะ วัดศรีมงคลชัยวาน อยู่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ฉลองอุโบสถทางวัดก็เตรียมงานอย่างขมักเขม้น งานเพิ่นเริ่มมื้ออื่นเด้อค่ะ บูชาถวายผ้าไตร บ่ายเพิ่นก็สิเปิดภูมิเจ้าที่ทำพิธีบวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่ โดยปู่นาคลานถ้ำเด้อค่ะเพิ่นจะเป็นผู้มาทำพิธีให้ ปู่นาคทุกคนรู้จักปู่นาคเป็นอย่างดีเนาะผ่านช่องยายน้อยพารวยทุกคนรู้จักปู่นาคเป็นอย่างดี ปู่นาคสิมาทำพิธีบวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่ให้เพิ่นมืออื่น บ่าย4 โมงแลงเนาะค่ะปู่นาคสิมา บวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่อยู่วัดศรีมงคลชัยวานพี่น้องท่านใด สนใจอยากมาร่วมพิธีเด้อ FC ปู่นาคอยู่ทางอำเภอไชยวาน ก็ตามมาร่วมบุญน้ำเพิ่นใดเด้อค่ะ
อำเภอไก่เลี้ยงเครื่องก่อนด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
อำเภอไก่เลี้ยงเครื่องกับมาได้ค่ะ
อำเภอใกล้เอาไหนนะเอาบอกบุญให้หน่อยค่ะคนสวย
เอาเลยค่ะอยากมาร่วมทำบุญก็มาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชัยว่านค่ะอำเภอไก่อำเภอแถวแถวนี้ก็มาค่ะมาเฮ็ดบุญฉลองอุโบส
ค่ะมาเอาบุญเนาะฉลองโบสถ์
ถ
หลังจากที่ว่าอันบ้านเมืองเฮาปิดโควิดบ่ได้มีบุญโดนเนาะค่ะ
ดีแต่ว่าบ่มีแต่บ่ล้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ <laughs> ถ้ามีหมอลำก็สิดีเนาะ
หมอลำขอกระลำอยู่บ้านพุ่นล่ะค่ะ
<laughs> หมอลำลำอยู่บ้านพี่น้อง
น้ำยี่หกค่ะ
<laughs> บ้านใกล้เลียนเคียงอำเภอใกล้เคียงมาเด้อค่ะมาสวดมนต์นำกันคืนวันที่10 พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็
บวชชีพราหมณ์ค่ะ
ดสายสิญจน์ไว้ให้เฮาหลายหลายเด้อพี่น้องบ่ตั้งย่านว่ามาแล้วสิบ่ได้สายสิญจน์ของหัวเด้อ
มาบวชชีพราหมณ์ค่ะ
มาบวชชีพราหมณ์คืนวันที่10เนาะ
แมน
แม่นแม่นแม่นค่ะมื้ออื่นมาบวชชีพราหมณ์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมนค่ะ
บอกบุญผ่านช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะ ฉลองอุโบสถบวชชีพราหมณ์เพิ่นสิพาสวดยานยักษ์มาสั่นเพิ่นว่าพุทธาภิเษกสวดยานยักษ์ แล้วก็สิได้เห็นปู่นาคปู่นาคลานธรรมปู่นาคเทพชัยยาประพฤติธรรมเพิ่นสิเป็นผู้มาบวงสรวงเปิดภพภูมิเจ้าที่เนาะค่ะ งานใหญ่เด้อค่ะขอเรียนเชิญพี่น้อง อำเภอใกล้เคียง ก็มารวมพิธีมารวมบุญนำทางวัดเพิ่นได้เด้อค่ะมื้ออื่นเพิ่นก็สิมีบูชาถวายผ้าไตรถวายลูกนิมิต ถวายพระพุทธรูปนี่ผู้ใดมีบุญจำเป็นจะต้องถวายผ้าไตรก็ขอเชิญมางานนี้ได้เด้อค่ะยายน้อยก็เป็นผู้หนึ่ง อยากทำบุญถวายผ้าไตรคือกัน เฮาลงไปเบิ่งหม่องจุดเพิ่นสิ ให้บูชาผ้าไตรเนาะค่ะ มาบวชชีพราหมณ์นำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้น่ะเพิ่นอย่างสายศีลไว้ตั้งหลายพี่น้องบ่ต้องย่านว่ามาเราสิบ่มีหมองนั่งเด้อค่ะ นี่แค่อีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเด้อค่ะอ้อมบัดเลยเพิ่นเฮ็ดลานถ้ำไปตั้งบักหลายหมองเด้อพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สด
บ่ค่ะอัดคลิป
คลิปมาบายบายจัง
อาจารย์เอา อันนี้สร้างไฟเด้อค่ะ นี่เอาบอกบุญเพิ่นนี่ละ
วันนี้ไรล่ะแม่
มื้ออื่นตอนแรกมาบวชชีพราหมณ์
มื้ออื่นนะครับมาเอาบุญ
มาบวชชีพราหมณ์
มาบวชชีพราหมณ์
เพิ่นอย่างสายศีลไว้ตั้งหลายบ่ต้องย่านว่าสิบ่มีหม่องนั่งเนาะ
ครับ
เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดลานทำไว้กว้างกว้างพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอใกล้เคียง ขอเชิญเด้อค่ะ เนี่ยข้าเจ้ามาแต่ต่างอำเภอข้าเจ้ากับเตรียมตัวมานอนค้างคืน
ไปเนี่ยน่ะ คนเดียว
ข้าเจ้าเตรียมตัวมานอนค้างคืนพุ่นเด้อค่ะเพิ่นมาเอาบุญ
ไปเนี่ยประจำแต่ไปนั่ง
ว่าแต่สะอ่อนเนาะค่ะ ข้าเจ้าก็เตรียมตัวมากันตั้งแต่แรกนี่
จ้า
เพิ่นจะเอาบุญมื้ออื่นหมดมือ
คุณไทยนั่น ไทยอันแม่แม่ว่าแน่นั่น
<laughs>
แม่ดอกไม้มา
เออ
แม่น้อยจะได้เที่ยวเต็ม
บ่ค่ะ
บ่ว่ามื้อนี้จะได้เที่ยวเต็มๆเจ้า
แม่นเพราะว่าบอกบุญให้เพิ่นมาบวชชีพราหมณ์นำกันมื้ออื่นบอกบุญนะคะ อำเภอใกล้เคียงกะมาบ่ต้องย่านว่าสิบ่มีสายสิญจน์นี่เพิ่นเฮ็ดลานทำไว้หลายหลายค่ะพี่น้อง มาบูชาถวายผ้าไตรฉลองอุโบสถน้ำเพิ่นนะคะ มื้ออื่นเด้องานเพิ่นเริ่มมื้ออื่น พิธีเริ่มพรุ่งนี้เด้อค่ะเจ้าค่ะพี่น้อง พิธีการเริ่มพรุ่งนี้ อันนี้ลูกที่9บูชาพระราหูเถระ พระราหุลเถระ ลูกนิมิต แค่ได้มาทายถ้ำนี่ก็เป็นบุญอย่างหลายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตัดลูกนิมิตเนาะค่ะ บุญเด้อค่ะพี่น้องลานถ้ำนะเพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งหลาย ห้องน้ำเพิ่นก็มีตั้งหลายหม่อง
น้อยสวัสดีกำนันหน่อยค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ มาบอกบุญพี่น้องไก่เดียนเคียงเฮาให้มาทำบุญค่ะผ่านช่องยายน้อยพารวยค่ะ
โอ้ดีดีครับอนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น
บอกบุญได้เลยเด้อค่ะพี่น้องไก่เคียงไก่เพิ่นมาบวชชีพราหมณ์
เอ่อ เพราะว่างาน
กำนันเด้นี่กำนันอำเภอตำบล
นำเฮามื้ออื่น
กำนันอำเภอไชยวานนะคะ
โอ้ค่ะ
ครับ
กำนันค่ะกำนัน
งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของอำเภอ อีกงานสุดท้ายด้วยนะครับ งานฉลองพระอุโบสถของวัดมงคลที่ไชยวาน
ค่ะ
งานใหญ่ด้วยนะครับ
งานใหญ่ของสิ้นปีนะคะ
10ถึง 12 ครับผม พรุ่งนี้ก็บวชชีพราหมณ์
ปูนาคมาเปิดงาน
ค่ะ
ลงทะเบียน
ปูนาคเด้อปูนาคมหาลาภ
ครับ
ปู่นาคลานธรรมปู่นาคมหาลาภเพิ่นจะมาเปิดงานเปิดโพธิภูมิบวงสรวง
เพิ่นก็เฮ็ด
แล้ว
เปิด
เพิ่น
โอ
ภูมิเจ้าที่
ก็มาเฮ็ดกาแฟก้ลางเว้นนำงานเฮาปูนาค
ครับ
อ๋อ
ก็แม่นบ่
อนุโมทนาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณกำนันนะคะท่านกำนันค่ะ
ครับผม เครื่องเสียงเดี๋ยวนอนหนึ่งวันมือแล้วมือนี้เราเพิ่งเร่งในหน้าแบบปกติมันจะต้องเสื่อมนะ
ไปเว้าไปเว้าเขาเว้าเด้อ
จะต้องเสื่อมอยู่
เขาเว้าสักวันเขาเนี่ยจะเตือนหาเนาะไปกาแฟกัน ย่างเด้อไปหน่อยไปย่าง
อาจ้าจ้าจ้า
ย่างก็ได้ไม่น้อยเด้อ
จ้าจ้า เด้อค่ะเพิ่นเตรียมบุญเด้อค่ะพี่น้องเฮา คือคักเนาะค่ะคือคักคือคัก พี่น้องมาเอาบุญมาบวชชีพราหมณ์นำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อพุ่นน่ะโรงครัวโรงทานเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งหลายจุดเด้อค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้มาบวชชีพราหมณ์ด้วยกันเด้อค่ะ โอ้อันนี้ เด้อค่ะ โอ้ ลูกที่8บูชาพระโมคคัลลานะนะลูกที่8บูชาพระโมคคัลลานะ เมืองอะเด้อพี่น้องบุญใหญ่เพิ่นเด้อนี่ โอ้ยดีใจหลายยายน้อยสิได้มาเอาบุญน้ำเพิ่น นะคะลูกนิมิต ลูกนิมิตนี่ มีเจ้าภาพหมดแล้วเด้อค่ะ <laughs> ยานแต่บ่ได้ขึ้นน้ำปลากะได ลูกนิมิตนี่เพิ่นสิมีเจ้าภาพไว้หมดแล้วเด้อค่ะ เด้อค่ะ บุญใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นนะ พี่น้องขอเชิญมาบวชชีพราหมณ์นำกันเด้อ บ่ต้องย่านว่าสิบ่มีหม่องนั่งเด้อค่ะ งานใหญ่ประจำปี งานใหญ่ประจำปีลูกที่7บูชาพระปฏิเถระนะคะ เด้อค่ะพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละจุดพุ่นนะเพิ่นอย่างสายสิญจน์ไว้เยอะเลยเด้อค่ะพี่น้อง มาแล้วบ่ต้องย่านว่าสิบ่มีหม่องนั่งเด้อค่ะ ขอเชิญญาติธรรม ใกล้เคียงมาเอาบุญนำกันมาบวชชีพราหมณ์ สถานที่เพิ่นกว้างหลายยายน้อยจนย่างบ่ไหว ยายน้อยจนย่างบ่ไหวเด้อค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ บุญใหญ่เพิ่นยายน้อยก็ ถ่ายทำบ่ไหวเนาะ ถ่ายทำบ่ไหวแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลานธรรม ลานธรรมเพิ่นสิบวชชีพราหมณ์มื้ออื่น เพิ่นก็สิมีจุดคัดกรองอยู่เด้อค่ะมื้ออื่น ตาฮักเนาะค่ะ <laughs> ตาฮักเนาะค่ะสวมหน้ากากล้างมือนะคะ ตาฮักตาฮัก เด้อค่ะพี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อ มาเอาบุญด้วยกันนะคะพรุ่งนี้เด้อค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง อำเภอใกล้เคียง ใกล้ไกลก็มาเอาบุญนำกันเด้อเจ้าค่ะเนี่ยเพิ่นปรึกษากันมื้ออื่นสิคัดกรองจังใด ผู้ที่มาร่วมงานจังสิปลอดภัยเพิ่นเด้อค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้อง ขอเชิญเด้อ จุดคัดกรองเด้อค่ะ มีจุดให้ล้างมือมีจุดคัดกรองพี่น้องบ่ต้องย่านเด้อมื้ออื่นผู้ใดสิมาร่วมงานกับทางวัดเพิ่น เออค่ะ สุดท้ายก็จะขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด subscribe ให้ทางช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ